โอ้ยอย่างวะ
อุ้ยยังวะ เว้าอีกแล้ว เทื่อที่สามครับ
มันผมซับมืออยู่
ต้องให้มือฉมังนี่ครับมือฉมังซับนี่โอ
ถ้าเบื้องรถตาต่อ้ไปนี่เป็นผม
โอ้ เว้าเทื่อที่สามครับ
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวก็ไปแล้วนะ
เอาสิได้ซับบ่ เบิ่งจากลักษณะแล้วครับ
ดึงสายออกให้มันหน่อยทีละ
บ่พอสิให้ดึง
เบิ่งจากลักษณะแล้วน่าสิบ่ได้ซับครับ
ดึงสายออกหน่อยทีละสายมันติดอยู่นะ
โอ
โอ้เวท
้ย
แหมบ่ทัน
บ่ได้ซับ
มันสิเป็นคือบักขั้นนั้น
มันหูโตว่ามันสิตายครับมันเห็นหน้าจ่าบอมแล้วมันก็เลยปล่อยเหยื่อเลย
เห็นแล้วบักนี่ซับกูก็ตายเนี่ยค่ายดีกว่าเนาะ
<laughs>
บ่เอาดีกว่าย่าน
ตายตายตายแบบนี้มันว่า มันก็เลยปล่อยค่ายทิ้งซะว่าซั่น
เอ้ยมันบอกเห็นหน้าแล้วบ่เอาบ่เอาเนี่ยมันตายแท้
ตายฮะ
นี่ย่าน
โอ้บรรยากาศแรงๆนะ กับการล่าปลาคอล่าปลาโดครับ เหยื่อใส่ปลาทู ว่าหันลากไปแล้วนะนี่ก็นานี่สามเทื่อครับ ซับวืดทั้งสามเทื่อบ่ได้จักตัว นี่เทื่อที่สี่ว่าหันนี่จ่าบอมไปจับขั้นปุ๊บสงสัยมันเห็นหน้าจ่าบอมครับ นี่มันเห็นหน้าจ่าบอมปุ๊บมันว่ากูตายแท้เจอคนผู้นี้ว่ามันก็เลยปล่อยเหยื่อเลยครับมันบ่ลากต่อเลย
ย่านตาย ตายแท้เนาะ บ่เอาดีกว่าเนาะย่าน
มันยัน เดี๋ยวถามมาส้มผลงานกันครับ
ไปพุ่น
เนี่ยปลาขึ้นเต็มบ่อเลยครับนี่ น้ำกำลังลดมาร่วมกันอยู่ในบ่อ บ่อก็บ่ใหญ่ปานใดครับแต่ปลาบ่อนเต็มเลย
เนี่ยโอ้ไกลแม่นบ่พี่
ใส่
ตกใส่ปลาทูก็อกไก่ครับแต่อกไก่บ่หลากจักเทื่อมีแต่หลากใส่ปลาทูอย่างเดียว รอติดตามผลงานครับ
เข้าให้นะ
จึกเข้าให้ว่าติ มันสิลากให้บ่
ร่วง
ฟ้องขึ้นบุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่เลย
ท้องคือแล้วมันบ่ลากไปเชื่อ มันลากเรื่อยๆนะเพราะเดินเรียนใส่เนี่ยอันนี้
เอา
มันฟ้องเม็ดขึ้นมันบ่ไป
เปลี่ ยนหน้าจากจ่าบอมมาเป็นจ่าสร้างอีกแล้ว สุดท้ายมันเห็นหน้าสองคนนี่มันก็เศร้า
มันบ่ได้ลากเลย
มันบ่ลาก
มันบ่ทันได้ลากอยู่แกล้งแต่บ่อมมือ
บ่ลากไงเม็ด
ถือสายล่ออีกตัวซ้ำปลาซ้ำนี่
โอ้ ถือสาย
พุ่น บุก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 ขึ้นแล้ว
ถือสายล่อเลยตัวอยู่นี่
มัน กรึ๊ดออก
ไปแล้วไปแล้ว
สองคันจ้าบอม
สองคันเลยบัดที่นี่
ถือขนาดตัว หนึ่งจงขี่ออกเลย
อยู่
ตัวใหญ่
อยู่ครับอู้มึง action ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ อัดมันมา อัดมันเข้ามา
ไปกินขนาด
อันนี้ก็อยู่เพื่อนครับโอ้สองคันครับสองคันครับ โอ้ แน่นอนอีหลีวะ เจ้าพ่อกระสูอันนี้ลากมาลากขึ้นมาก่อน
ติดต่อบ่วะ
นี่ครับ
โอ้นี่ครับตัวนี้ใส่ใหญ่ครับ3 โลอันนี้
ติดอย่างวะ
ติดยังครับนี่
เดี๋ยวมันมุด
มันมุดขี้ตม
เรื่องยามันจะหัก
คันมันจะหัก
เม็ดกินอยู่มัน
มันมุด ไป อยู่บ่
จักว่ามัน ปิดขอน
ผมว่ามันอยู่เด้พี่ที่แรกอะที่แรกที่เราสับที่แรกมันกดลงอยู่
เออ มันมุดพี่ ไงเลยตัวนี้มันกิน
ปล่อยมันก่อน
ดูดข้ามือ
ดูดิปล่อยให้มันกินเอาทีออกมันก็นะ
ถือขั้นโอ้มันคือดูดไปแนวนั้นก็เลยอัดเลย ติดขอน
เดี๋ยวเราก็ออก
หุ่นน่ะเม็ดขึ้นอยู่หุ่น
โมเมน
โมแมนเว้ยปลาขึ้น โอ้ช็อตเด็ดเลยครับ
เดี๋ยว
สองคันพร้อมกันครับ
ตัวนี้มุดครับตัวนี้มันมุดเดี๋ยวปล่อยมันก่อน
หมด
มันขุดดินอยู่ครับ
มันขุดอยู่
ติดขอนเลยมัน
อยู่บ่
ตอนมันสู่ผมอยู่เลย
มันสู่มือบ่
เออ
สูมันกดลงอยู่ผมเห็นมันกดคันลงเลย
สู่บางอย่างแห้ง สักพักนี่เอามันก็อยู่นิ่งๆเลยบัด
เอาไปยกโซ่ตัวไหนนี่
ไปเบิ่งผลงานตัวนั้นกันครับ นี่ครับ
เอามัน
นี่เพิ่นบอกว่าชะโดน้อยครับมีอยู่นี่มีแต่ชะโดน้อย
ประมาณ3-4 โลอยู่3 โล
3 โลกว่าครับตัวนี้มันอ้วนแห้ง
โอ้
นี่ครับสุดยอด
เอ้ยมันติดอีหยังตัวนี้
สุดยอดเลยครับตัวนี้
มันดูดข้ามือผมเลยดิ หมดดินแล้วมัน สภาพ
ตะภาพกกบ่
อยู่จึก
อยู่จึกเลยครับ
บ่ออก
ผลงาน
เฮ้ยอยู่อ่ะ
ตัวใหญ่
ออกมาแล้ว ลิ้นอยู่
เป็นตะภาพหรือปลาหรือบุ
ปลาอยู่
อยู่แม่นบ่
อยู่
แม่นดินเนี่ย มันใจว่าปลาอยู่
มือเปื้อน
มือเปื้อนอีกกู
แต่ดึงว่าไรจะขาดมันนั่นปล่อยมันก่อน
ดึงสูหน่อย
เดี๋ยว อยู่แม่นบ่
อยู่
งัดมันนะ
ปลานี่
งัดมันขึ้นมา โอ้สรุปแล้วอยู่ครับมันขุดดินซื่อๆดอก
เอ้ยยัง
นั่น
ปลาช่อนครับปลาช่อนใหญ่
อู้
ไม่ค่อยใหญ่
เฮ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
นี่ครับ
อู้ปลาคอ
เยอะ นี่จ่าบอมมา
อู้โคตรใหญ่เลยครับตัวนี้
นี่ครับปลาช่อนครับ
โอ้
มุดขี้ดินนี่หว่า
สุดยอดเลยครับ โอ้ 2 โลกว่าบ่อยู่ครับตัวนี้ โอ้
อยู่จึกเลยว่ะ ดูดข้างมือนะ
มันบ่มีตอหรอก มันขุดขี้ดิน มันขุดดินอยู่
ดูดข้ามือผมอยู่ว่ะ
โอ้ หมานหมานหมานครับ รอบนี้ได้ทีละสองคัน โอ้ สุดยอด เข้าพร้อมกันเลย สุดยอด สุดยอด
คอดีกว่า ผมก็ว่าอยู่ ดูดข้ามือก็ได้งับสูมันน่ะ
นี่ครับ โคตรปลาค่อครับ 2 โลกว่าบ่อยู่ครับตัวนี้ อู้ สุดยอดเลย